หก สุดยอดการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นจากความบังเอิญ ในโลกใบนี้นั้นมีสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากมายที่ถูกค้นพบโดยความบังเอิญจากนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลก ซึ่งบางทีนั้นก็อาจจะดูเหมือนให้ผลลัพธ์ที่ไม่ได้ดั่งใจนัก แต่สุดท้ายแล้วมันกลับกลายเป็นการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ วันนี้ CH Tell Story จะนำสุดยอดสิ่งค้นพบที่ยิ่งใหญ่ที่ถูกค้นพบด้วยความบังเอิญของนักวิทยาศาสตร์ที่ทดลองบางสิ่ง ถึงแม้ว่าในตอนแรกนั้นจะเป็นผลลัพธ์ที่ไม่ได้คาดหวังไว้ก็ตาม แต่สุดท้ายก็กลายเป็นสุดยอดสิ่งประดิษฐ์ที่ถูกใช้มาจนถึงปัจจุบัน แล้วจะมีอะไรบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลย กัมมันตภาพรังสี กัมมันตภาพรังสีนั้นถูกค้นพบโดยอองรี แบคเคเรล เนื่องจากเขาเป็นนักฟิสิกส์ที่มีความสนใจในเรื่องของแสงตามธรรมชาติ และความเปลี่ยนแปลงของรังสีเอ็กซเรย์ จึงได้ทดลองมาอย่างต่อเนื่อง และเขานั้นได้ทดสอบดูว่าถ้าทิ้งแร่ธาตุที่เรืองแสงตามธรรมชาติไว้ใต้แสงแดด มันจะสามารถผลิตรังสีเอ็กซเรย์ได้หรือไม่ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก แต่จากการทดลองก็ได้เกิดข้อผิดพลาดขึ้น จนทำให้เขาได้พบรอยตรงก้อนหินยูเรเนียมอยู่บนภาพถ่าย จึงเป็นสาเหตุให้เขาคิดว่ามีบางอย่างซ่อนอยู่ เขาจึงร่วมมือกับเพื่อน และในที่สุดก็ค้นพบว่ามันเป็นผลมาจากกัมมันตภาพรังสีที่ทำให้เกิดพลังงานนิวเคลียร์นั่นเอง จากวันนั้นทำให้มีโรงงานไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์จนถึงทุกวันนี้ พลาสติก ลีโอ เฮนดริก แบ็คแลนด์ ผู้ค้นพบพลาสติก เขาคือนักเคมีที่ต้องการผลิตสารอื่นมาใช้แทนสารสแลกเพื่อเป็นฉนวนในเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ และระหว่างที่เขากำลังทดลองสารเบกาไลท์อยู่นั้น เขาก็ได้ค้นพบกับวัสดุบางอย่างที่สามารถพิมพ์รูปขึ้นได้ ทนความร้อนโดยไม่บิดงอ ซึ่งในตอนแรกนั้นเขาจะนำไปใช้ในการบันทึกเสียง แต่สุดท้ายมันก็ถูกนำไปผลิตเป็นพลาสติกที่เราใช้กันจนถึงทุกวันนี้ และนี่ก็คือภาพของพลาสติกที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งถูกแปรรูปไปใช้งานในรูปแบบต่างๆมากมาย เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพวกเรา โค้ก โค้กเป็นเครื่องดื่มที่ถูกค้นพบโดยจอห์น เอฟ เบอร์ตัน ซึ่งเขาเป็นเภสัชกรในเมืองแอตแลนตา เนื่องจากเขากำลังค้นหายาเพื่อรักษาอาการปวดหัว จึงได้ทำการผสมยาต่างๆ ที่ยังถูกปิดเป็นความลับจนถึงปัจจุบัน และหลังจากการค้นพบในครั้งนั้น มันก็ถูกวางขายตามร้านยาทั่วไป และเป็นที่นิยมเป็นอย่างมาก และสุดท้ายเครื่องดื่มโค้กก็ถูกบรรจุขวดลงขายจนเป็นเครื่องดื่มที่ขายดีที่สุดในโลกในปีที่แปดต่อมา และจนถึงปัจจุบันโค้กนั้นก็ยังเป็นเครื่องดื่มที่ได้รับความนิยมจากผู้คนมากมาย และนี่คือผลิตภัณฑ์โค้กในปัจจุบัน และนี่คือรูปปั้นของจอห์นเพมเบอร์ตันผู้คิดค้นโค้กที่เป็นที่นิยมกันจนถึงปัจจุบัน ไมโครเวฟ เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อชายคนหนึ่งได้เดินผ่านทางเข้าบริษัท และเขาได้เดินผ่านเครื่องเรดาร์ที่เอาไว้สำหรับตรวจจับโลหะ และหลังจากนั้นครับเขาก็ได้พบว่าช็อกโกแลตแท่งในกางเกงของเขานั้นละลาย ทั้งๆที่อากาศก็ไม่ได้ร้อน จนทำให้เขานั้นคิดขึ้นได้ว่าช็อกโกแลตแท่งละลายเพราะเรดาร์ นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาคิดที่จะสร้างไมโครเวฟขึ้นมาจากรังสีเรดาร์นั่นเองครับและนี่ก็คือภาพไมโครเวฟในปัจจุบัน ซึ่งถ้าลองสังเกตดูก็จะพบว่าไมโครเวฟในปัจจุบันมีหลากหลายรูปแบบหลากหลายขนาดให้เลือกใช้นะครับ ยางวัลคาไนท์ จากความพยายามนับสิบปีของชาร์ลกูดเยียร์ในการค้นพบวิธีการเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติของยางให้ง่ายต่อการใช้งาน ทนความร้อนและความเย็น แต่เขานั้นก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติที่เขาต้องการได้ จนกระทั่งวันหนึ่งเขาได้ทำส่วนผสมของยางกำมะถันและตะกั่วหล่นลงไปในเตาที่กำลังร้อนระอุอยู่ จนทั้งสามอย่างหลอมรวมกันและไหม้เกรียมเป็นสีดำในที่สุด เขานั้นจึงได้หยิบมันขึ้นมาดู และได้เห็นว่ามันแข็งแรง น่าจะนำมาประยุกต์ใช้งานได้ จากการค้นพบยางวัลคาไนท์โดยบังเอิญของกูดเยียร์ ในปัจจุบันก็มีการใช้ยางชนิดนี้มาอย่างแพร่หลาย เช่น ยางรถยนต์ หรือว่ารองเท้า และนี่ก็คือภาพของยางกูดเยียร์ในปัจจุบันครับ ซึ่งถูกแปรรูปให้ถูกใช้อย่างแพร่หลาย และมาถึงสิ่งประดิษฐ์สุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับ นั่นก็คือยาเพนิซิลลิน เรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด หรือประมาณ เก้าสิบสอง ปีแล้วนะครับ ซึ่งเกิดจากอเล็กซานเดอร์ ฟเลมิง เขานั้นไม่ได้ทำความสะอาดห้องทดลองของเขาก่อนการพักผ่อน จนกระทั่งเมื่อเขากลับมาในห้องทำงานก็พบว่ามีเชื้อราแปลกๆเจริญเติบโตอยู่บนจานอาหารที่เลี้ยงเชื้อ และไม่มีการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียชนิดอื่นๆเกิดขึ้นเลยทำให้เขานั้นนำเชื้อรามาผลิตเป็นเพนิซิลลิน เพนิซิลลินนั้นจึงกลายเป็นยาปฏิชีวนะชนิดแรกที่ถูกค้นพบและยังใช้กันจนถึงปัจจุบัน และนี่คือภาพของยาเพนิซิลลินในปัจจุบันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เรื่องราวของการค้นพบที่แสนจะบังเอิญ ซึ่งอาจจะเกิดได้ในชีวิตประจำวัน แถมบางทีอาจจะไม่ได้ตั้งใจด้วยซ้ำ และไม่แน่นะครับเพื่อนๆที่ดูวิดีโออยู่เนี่ยอาจจะกลายเป็นนักประดิษฐ์คนสำคัญในวันข้างหน้าก็ได้ และวันนี้ต้องขอขอบคุณเรื่องราวดีๆจาก ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชม หากถูกใจคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวดีๆจากเรานะครับ และวันนี้ต้องลากันไปก่อน CH Tell Story สวัสดีครับ